ใช่มั้ย คิดกี่มั้งคิดกี่มั้ง อีชาตัวฮับบุชา ya udah no ni ใช่มั้งจ้านะ 你讲是个个个个，你么啊？你有没有没哦，你那那。
มักไฮกำลังสุกอ่ะ
อืม สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AKHA NOI กลับมาอีกแล้วกับบรรยากาศการนอนป่านี่ อันนี้จะเป็นครั้งแรกในรอบปี เพราะว่าเขาห่างหายไปกันจากการนอนป่าไปประมาณสองปีเต็มๆนี้ แคมป์ของเราก็ประมาณนี้เราเอาผ้าเต็นท์มา พอดีฝนตกตอนนี้ก็ฝนอยู่ ท่ามกลางป่าลึกเลยพี่น้องเอ้ยเป็นต้นไม้ใหญ่ๆบรรยากาศโคตรได้ เอามาเฝ้ากกไม้นะ แต่เอาพอดีฝนใส่ โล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  นี่แหละทุกคนเลย เสื้อว่าหลายคนกำลังท่าคลิปแบบนี้อยู่ นี่เราได้นกมา เฮ็ดอาหารกิน ฝนตกฝนตก มากับนายพัน นายพันละหู ละหูปนอาข่าได้เลยนะ เฮาอยู่ร่วมกันเว่าแต่ภาษาอาข่า นี่ ฝนตกแล้วก็พอดีช่วงนี้ก็เข้าหน้าหนาวแล้วค่อนข้างลำบากเวลานอน โอ้ เราได้นกมาหลายหลายทุกคน นี่ ชี้ย่างนกน้อยกินนี่ หลังจากกินข้าวอิ่มเราจะไปเลาะปลาต่อ บรรยากาศการนอนป่าช่วงหน้าฝนแล้วก็หน้าหนาวเด้อ หนาวแห้ง ไอ้มันมองยาก อืมอืม 对，也天天吗？这比吗？这比吗？一下多少不吃，要我等侬你你切吗？这样呢？
现在皮了，也没别的。
嗯，我买个嘛别，这个毛你买，
嘛，因为过来有时候带车子。
养个家有时间呐。
嗯。
那别几个侬买他，我把也包一个。
嗯，
我说那那那是双啊啦，就没讲。
嗯。
我说没讲，那米也太，把你我。
有办法，他这里来，这里这里来，还有。
그 아직 대출 오면 오 층 사 층 아 대출
嗯。
一下我我不是讲。
那他那个他们现在还那个他就没，
娘娘，
嗯，他那他那没得没没没。
这无就这样没见了，
我一个进来，
马上咱们。
哦，妈，我个家，我我是没对。
啊，后来是这个呢，后来就干的，就是说不来还啊还来打，
我妈个家，哎呦哎呦哎呦呦，爷们，
我我就嘛去了，我就嘛去了那个，啊那拼命来铁个讲。
哎，哎，在那这副嘛。
也不也也把呢，没起步不完也的，也把呢，然后也没个觉得不啦，这不，
呃，也也也把那嘛个在那去变了，
嗯，
这这这不一样啦，
<laughs> 呃，还那有哈哈还那个不要嘛，这不嘛。
啊都都不在都不啊，我这有点都都不那我这比较没法的
有行啊嘞，
老何啊，
在那也把那就北京的学的来。
嗯，别就。我觉得，别就特别就别就也把啦，
也也把那个
啊那啊那还还来这把那别人来。
嗯嗯，
你怕的你怕呀，你现在有啊，
哎，也摆不了，摆不了，这个他，这个不用了，
你说呢？
嗯。我什么他不会一个。
我也是在那个，嗯，在那个，
啊，
我是在那个。
那个地方呢，还是个特别了呢。
我们
ในระหว่างที่เรากำลังเฮ็ดอาหารอยู่ ปรากฏว่าฝนแห้งตกมา เบิ่งอยู่ในกล้องคือบ่แห้งเพราะว่าเราอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ๆความเป็นจริงแห้งเด้อฝน บ่ฮู้ว่านกเฮามันสิสุกบ่พี่น้องเอ้ย อืม ปิ้งนกน้อยกินบ่ว่ากันนะวิถีชีวิตนี่แหละ มันมันเป็นต้องสู้อาหารอยู่แล้วนะ มีผู้ล่าแล้วก็มีผู้ตกเป็นเหยื่อ ธรรมดา กฎเกณฑ์ของชีวิตและสัจธรรมของชีวิตนะ บ่ว่ากันเด้อย่างกินเก้าโตสิบโต โอ้ฝน อันนี้ขนาดอยู่ในกล้องอันต้นไม้ใหญ่ๆเลย อืม ยังแห้งกว่านี้ โอ้น้ำย่อย โอ้ ตอนหับเลยเนาะเซอร์ไพรส์สุดละ มาในรอบสองปีมานอนป่า ฝนตอนหับ
那就估计。
โอ้คิดว่าบ่ได้กินแล้วจน เพราะว่าฝนตกแห้งเนาะตอนนี้ก็สุกแล้วสุกจนไหม้แล้ว <laughs> โอ้ โอ้ย
我就个这样。
อืม เออ
啊，啊，姐姐，这个不好了，这个挺不好呢。
ได้เวลากินข้าวแล้วพี่น้องเด้อ โอ้บ่ได้กินข้าวปลาโดนละ
嗯，我天，那这个懂了。
อืม อย่าอย่าอย่า เอา เอาบ่ กินข้าวปลา ท่ามกลางเสียงฝน ฝนบ่หยุดบ่เซาเลย ต้อนรับดีขนาด <laughs> โอ้ นกน้อยในแซบเด้อพี่น้องเด้อ
Tapi dah tadi.
พี่เรือ
Ah, ya tidak.
โอ้พามันยังไงอ่ะ <coughs> กินข้าวเลยข้าวเอ้ย อันที่จะ 你讲到用那么来，啊，这样。我看人家话，嗯，刚刚来。 <laughs> nó là hai đủ rồi.
阿爸好多人
nó cứ sao mẹ lại nó mà要是这么了喽，
我可能当然了。
他他来听了，这是这么了，哎，这这我嘛直接发给他家了。
嗯，那你怎么来着？
นี่คือ ผ้าห่มเลยทุกคนเด้อ หนาว นอนพื้น
Akne akne sitte.
我我克服了，
Yeah.
克服了。嗯。
โอเคทุกคน ได้เวลานอนแล้วเนาะ ไว้เจอกันในอัน มื้อตอนเช้าเนาะเรา สิไปเลาะอีกเนาะตอนนี้เรานอนก่อนดึกแล้วประมาณสิบเอ็ด สิบสองโมงแล้วตอนนี้สิบสองโมงแล้วเนาะ เที่ยงคืนเที่ยงคืน ราตรีสวัสดิ์คิดฮอดบรรยากาศเก่าๆเลย บ่ได้ไปโดนโดน ค่อนข้างหนาวช่วงนี้นะแห้งว่าฝนตกเด้ แล้วก็จุดที่เราพักมันจะเป็นภูสูงเป็นป่าลึกเด้ สบายดีตอนเช้ากับบรรยากาศฝนตกถล่ม ทึกฝนถล่มหมดขึ้นเลยนอนปุ๊ หนาว หนาวแล้วก็มันเปียกเนาะเพอตัวนี้เราบ่ได้เอาบ่ได้เฮ็ดอันกระท่อมมันอย่างเลยเราอาศัยตัวผ้าเต็นท์ตัวกลาง ตัวเป้เป้ของเราอะนะ ปกติเรานอนได้คนเดียวแต่ว่างัดสามคน นี่กันทึก ฝนนี่ทึกจีนนะ โอ้อันตรายซะเลย เมื่อคืนตัวนึงก็บ่เซา มันก็แปลกอีหลีเพราะว่าปกติ ไทยเดือนสิบเอ็ดไทยเดือนพฤศจิกแล้วนะฝนน่าจะเซาได้แล้วแต่ว่านี่ ฝนตั้งแต่เจ็ดโมงเมื่อคืนนี่จนฮอดเดี๋ยวนี้ แปดโมงแล้วบ่เซาจักบาท ที่จริงเขามาเฝ้านี่พวกมังไฮ นกเป้าโคตรหลายพี่น้องเลยนกเป้านะ แต่ว่าบ่หาหาวิธียิงบ่ได้ฝนโพด เอาไปบ่ได้ ฝนตกเลยขี้ข้านตื่นเพื่อหาตื่นในนี้ อ่านี่ เจ้าเข้าไว้แล้วเล็กน้อยนะ นี่ ข้าวกำข้าวกำเดี๋ยวลองลองดู ข้าวกำข้าวไม้แซ่บๆเด้อ อืม หาอาหารก่อน ให้ฝุ่นเศร้าหน่อยหนึงแล้วก็เขาจะไป ล่อจะไปลายเนื้อ แต่ว่าเมื่อคืนนี้เขาเอาก็ได้ไปได้ปูมาอยู่ บ่มีหยังกินก็มีปูอยู่ แต่ว่าอยากได้นกอยากได้หนูนี่ มีกกมาให้โคตรใหญ่แล้วแต่ว่ามันฝนตกแล้วก็บ่มานะบ่แม่นในปกติ ที่มีอีเห็นเมียมากินกลางคืนก็ตัวบางมาหยัง มื้อวานนี่เห็นตัวหนึง แต่ว่าบ่ทันยิง ฝุ่นแล้วก็มันบ่มาบางทีคืนนี้สิมาเหอะแต่ว่าเสบียงเฮาหมดแล้วน่าจะได้กลับ มื้อนี้นะ แล้วช่วยติดยามาใช่ใช่
嗯，
แล้วช่วยติดยา到如果不吗？那有慢慢米啊，这个，
你讲
嗯，
嗯嗯
你你也来了，
嗯，
你你也来，
你看，
嗯，
你看的，反正我们要听说听你家后面。
然后就，这个是是的。
อืมอันนี้ดีๆอ่ะ
กันแล้ว
都去啊，
เนี่ย
โอ้ย
这去那，
เรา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 
去啊，就说说。
เออ อันนั้นอาจจะสว่างแล้ว
我都来叫呢，你不要听别人那我，
อืม
嘛叫那个好不好呢？
ตอนนี้ทีมงานของเราเปลี่ยนแผนเนาะ คือเราที่เราถ้าให้ฝนเศร้าเนี่ยน่าจะ บ่ได้กินบ่ได้กิน ก็เลยวันนี้เปลี่ยนแผน เพราะว่า นกมากินมักไห้โคตรหลายทุกคนเลย ฝนตกแล้วก็บ่สั่งยิง บ่ไหว มักไห้กำลังกำลังสุกมา โอ้ ถึกมือดีโอ้โห โอเคโอเคจ้ะ ได้ยินน้องแซ่ว่านกเป่ายิงนกเป่าตก โดนๆมาหากิน นี่เมื่อคืนนี่เขานอนใต้ต้นไม้สองต้นเนี่ย ไอ้โยโย่ฝนเปียกมัด ตอนนี้ก็ฝนแห้งซะนะ นี่หมดมือเลยบซาวเลยทุกคน ตอนนี้เขาสิกินอาหารเที่ยงแล้วสิกลับแล้ว แข้งฝนกลับไปเลย ระยะทางจากป่าไปพุ่นก็ค่อนข้างไกลแล้วโอ้ย ตอนนี้ นายพรานเพิ่นกำลังปิ้งนกเป้าอยู่ โอ้ ฝนตกบ่หยุดบ่เซา โอ้บรรยากาศดีอ่ะ ถ้าว่าเราเอาข้าวเอาอันมันหยังมาเผื่อเอาอาหารเสบียงอาหารมันมาเผื่อนิดนึงนี่ อยู่ได้แล้วก็บ่มีถ้าเต้นตัวนี้มันบ่พอ เนาะไฟบัตตัวนี้มันบ่พอนะมันแบบ มันน้อยโพด นี่ฝนอย่างนี้ต้องบ่บ่มีบอลไปดังไฟเราต้องได้มาดังไฟอยู่ในตัวนี้ แล้วบ่มีบอลนอน ต้องได้กลับ เดี๋ยวสิหนาวตาย โอ้คุณจีของอาบะ โอ้ย ของปลาของปลาเอา ไก่หน่อย นานๆที่ได้กินพี่น้องเอ้ย หอม อันนี้กินข้าวเที่ยงโอ้ฝนว่าเซาจากบาทเลย กินข้าวแล้วก็สิกลับสิเดินทางกลับแล้วเดี๋ยวสิหาโอกาสดีๆมาอีก อืม อืม เดี๋ยวไหม เดี๋ยวที่ใช่ ทึกมือดีนักน่าจะเป็นปลายฝนเลย แปลว่า ฝนสุดท้ายของอันปี เดือนสิบเอ็ดเลยเด้เดือนสิบเอ็ดยังฝนอยู่นี่ อืม นกเป้านกเป้า ช่วงนี้นกตุ้ยพี่ดีงามตุ้ยตุ้ย เป็นในน้ำมัน มามากินข้าวกันเด้อพี่น้องเลย โอ้ชิ โอเค อืม ข้าวกำ หน้าฝนแบบนี้เวลานอนป่า ต้องระวังด้วยหนึ่งเลยเบิ้งว่าอยู่เทิงนี่มันมีอันต้นไม้โดกบ่หรือว่าหักอัน ตอไม้มันยังโดกบ่เนาะ เพราะว่ามันเวลามันฝนอย่างนี้มันอมน้ำบ่ไหวมันก็หักลงมานะโอ้เกือบอันตรายเมื่อกี้ก็เลยตกมาเนี่ย งามันนะงาไม้มันตกมาเนาะ กินข้าวกัน โอ้ย โอเคทุกคน ฝนบู๊ยุดบู๊เซา ก็เลยว่าสิบ่นอนแล้วสิกลับบ้านแล้ว เพราะว่านอนก็เฮ็ดหยังบ่ได้เด้นี่รู้ไหม ตอนนี้ก็ยังตกอยู่ โอ้บ่ไหวบ่ไหวเอาไว้โอกาสหน้าค่อยมาแก้ตัวไหม แต่ว่าได้กินได้กิน บ่มีมีหยังไปต้อนลูกเมียสิ <laughs> โอ้ตอนนี้เฮามั่ง อันนั้นของเฮากันโอ้ นี่ว่าบ่สุดความนกมาแล้ว นกมากินหลายอยู่แต่ว่ามันบ่สร้างยิงนะฝนตกมันมั่วหมด เห็นบ่ อืม โอเคทุกคน ได้เวลากลับบ้านกันแล้วไว้เจอกันไว้ในคลิปหน้าทุกคน ถ้าใครมักคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมเนาะ กดไลค์กดติดตามช่องAKHA NOI ไว้เวลาลงคลิปเราจะได้เห็นเด้อ หน้าก็ไม่ได้ล้างซิวขึ้น ไป